ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เดินทางให้กำลังใจหน่วยคัดกรอง พร้อมติดตามการสอบสวนโรค Active Case Finding เอ ซี เอฟ พื้นที่โครงการเจริญสินธานี นายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เดินทางเข้าตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดและทีมแพทย์โรงพยาบาลสมุทรปราการ ที่มาตั้งจุดคัดกรองตรวจหาผู้ติดเชื้อรายใหม่รอบที่สาม ด้วยรถจัดเก็บตัวอย่างชีวนิรภัย เคลื่อนที่จำนวนสองคัน ที่ได้รับมอบจากเอ๋-ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ มาทำการเก็บตัวอย่างด้วยวิธีการตรวจค้นหาเชื้อทางโพรงจมูก สวอป ณ บริเวณจอดรถหน้าโครงการคอนโดเจริญสินธานีสุขุมวิท ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองสมุทรปราการ ซึ่งเป็นสถานที่พักของแรงงานต่างด้าวที่ทำงานอยู่ในโรงงานบรรจุอาหารกระป๋อง ในนิคมอุตสาหกรรมบางปู ซึ่งเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ และพบว่ามีพนักงานติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปกว่า สามร้อย คน มาพักอาศัยปะปนอยู่กับแรงงานต่างด้าวที่ทำงานอยู่ตามโรงงานต่างๆกว่า แปดพัน คน ซึ่งผลการตรวจเมื่อวันที่ สิบเก้า และวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม หกสี่ สองครั้งรวมกัน มีผู้ได้รับการตรวจทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ด ราย พบผู้ได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า รวม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ราย เป็นผู้พักอาศัยในโครงการ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ราย และเป็นบุคคลภายนอก เจ็ด ราย
จริงๆต้องใช้โทรโข่ง
เสร็จไม่บ้วนน้ำลายในบริเวณนี้นะ
ศูนย์ปฏิบัติการโรค ระดับจังหวัดนะครับ ก็มาดูการทำงานนะครับ ในการที่จะเข้ามา ตรวจคัดกรองในเชิงรุกนะครับ Active Case Finding ที่เจริญศิลป์ นะครับคอนโดมิเนียม ซึ่งเป็นที่พักอาศัยของ คนงานนะครับจำนวนถึงเก้าตึกนะครับคาดว่าจะมีคนอยู่อาศัยมากกว่า สี่ถึงห้าพัน คนนะครับเห็นว่ามี อยู่ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ ห้องนะครับ แสดงว่าต้องมากกว่า ห้าพัน คน นะครับ ก็มาตรวจคัดกรองนะครับ ซึ่งดำเนินการจากต้นทางก็คือ มี คนงานที่ทำงานอยู่ในสามโรงงานที่เป็นต้นทางก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเราก็ตรวจคัดกรองไปตั้งแต่ Active Case Finding ตั้งแต่ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมหนึ่งครั้ง ได้จำนวนผู้ติดเชื้อไปนะครับสองยอดนะครับ ยอดแรก แปดสิบสอง คน ยอดที่สองอีก เจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับ จากคน สองพันสองร้อย กว่าคนนะครับ ก็ซึ่ง เอ่อยังเหลืออีก ห้า ตึกนะครับ ห้า ตึก ซึ่ง ห้า ตึกเนี่ยก็ตั้ง ไว้ว่าจะดำเนินการ ให้แล้วเสร็จในวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์นะครับ เก็บทั้งหมดนะครับ เพื่อจะได้ให้ทุกคนเนี่ยเป็นการคัดแยกคนที่มีเชื้อนะครับ คนที่เป็นผู้ป่วยออกจากผู้ที่มีความเสี่ยงสูง ผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำเสี่ยงสูงเราก็จะส่งเข้า local quarantine
ทีมข่าว เอ อี ซี ที วี Channel รายงาน
เว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด